ดึงขึ้นปะ
เอาเด้
นั่นแหละ
ปลาคอ
ไปยัง
ปลาคอปลาคอ
เอาแม่เอาแม่ จับเอา
มันปลาคอมันปลาโดปลาคออีนี่
ใส่เบิ่งดู
ปลาคอปลาคอ
ปลาคอหรือปลาโด
ปลาคอ
รุดหรือบ่
อืม
เอาจับเอาปลาโดตัวนั้น
ปลาโด ปลาโดปลาโด
เบอร์หมานหมานมานี่ครับ
เอาปลาโดเอาเอาไปใส่
เดี๋ยวจะพึ่ง สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับโฮมฮัก Channel คือเก่านะครับ มื้อนี้บ่ได้ขึ้นภูไปหาเห็ดเนาะ มาหากินทางน้ำมื้อหนึ่งครับ มาซิดเบ็ดครับมื้อนี้เป็นซิดเบ็ด คันไม้ไผ่เนาะครับเนาะ ทีมงานครับ เซียนเบ็ดครับวันนี้ <laughs> ครับมื้อนี้เบิ่งนำกันเนาะครับเนาะว่าสิมานหรือบ่มานครับผมไปเบิ่งนำกันครับ อือหืออยู่ในรถ โอ้ยหลอนจ่อย ตัวอีกตัวอีก นั่นเด้ ได้อีกแล้ว ปากกาหน่อยคือเก่า นี่ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยคือแห้งแท้ เอาซะล่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาเอาเอาแม่เอาแม่
เอาแม่ อืบ โอ้ยใจล่ะ ปลาสูตรนี่เนาะ แม่นบ่วะ
อืม
ปลาสูตรครับ ได้ละปลาสูตร
ปลากระสูด
ปลากระสูตรบ่เฮิน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมัน
อึบอึบเอาละครับเอาละครับ อึบ โตมัน ปากกาคือเก่า นี่ครับแม่น้ำที่มาตึกมันนี่ครับที่มาซิดเบ็ดมันนี่ครับ ทีมงานครับ นั่งเป่าเบ็ด เพราะว่า เบ็ดคันไม้ไผ่เนาะก็สิ นี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้ แต่เวลาดนแน่ ก็ปลาไม่ได้กินเนาะ เออ อึบ ตัวเก่าลูกพ่อเดียวกันตอนนี้ นี่ครับ ลูกลูกแม่เดียวกัน <laughs> ผักกาหน่อยคือเก่า เออนั่นใส่ละปอมมันนั่นบ่
จ้ะเห็นไปนี่
เอ็นแล้วอันเดปาก้กาคือเก่า
โอ
ปากกาหน่อย
แล้วไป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 แล้ว
ดึงเลย
โอ้
อึบ เวียงแข้งเวียงต่างปากแข้งหนึ่ง ใส่ละมันก็ดูมันโตมันดู
เอามึงตัวมึงตัวมึงก็ยังเอาดึงคัก
ปากกาคือเก่าครับ ปากกาหน่อย
ดอน ดอน
อ่าตัวที่สาม
เอาต่อแล้วต่อ
อ่ะคือว่า
ครับพี่น้อง
แล้วต่อแล้วเอารีบแล้วรีบแล้วเอา
คือว่าเห็นปลอมมัน
เอาไป
เอารีบแล้วรีบแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาไหม
เอาดึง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 
ดึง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 
โอ้
เอาคือว่าขึ้นน้ำตัวใหญ่แห้งบ่
แล้ว
โอ้ตัวน้อยๆเนี่ยมัน
เอามา เอามาโซ่มาโซ่
ตัวใหญ่เท่าตัวเก่าสันติ
มาใกล้ๆดู พ่อใหญ่ไพ่หมานไว้มื้อนี้ อ่ะดึงดึง
โอ้ลุ้นแล้ว
เอามาโซ่เอามาโซ่กล้องก่อน
ปากกระยางอ่ะปากกระยาง
ปลาปลาแยงคือปลากดเด้อนี่ ปลากดเด้อนี่ ครับช่วงนี้เห็ดบ่บ่ออกเนาะช่วงที่ล่อเห็ดนะครับก็ ก็มาซิดเบ็ดครับมาหากินทางน้ำมาซิดเบ็ดมื้อนี้แบ่งออกเป็นสองทีมครับ อีกสองคนหนึ่งคนไปตึกแหเนาะ แต่ละสามคนนี่มา กับทีมงานมาซิดเบ็ด ตอดจำบ่ เอ้ย อยู่บ่ อันเดอันเด ซูมมึง เลย
ไปแล้ว
เอาเลยอึบอึบ ใส่ตัวมันมาเบิ่ง
ตัว
ปากกาคือเก่า ปากกาคือเก่าเหมือนเดิม ไอ้ปากกาหน่อยนี่เราไปปนแรง
ไปไป
ตอดแล้วครับ
ไปแล้ว
นั่นเห็นบ่ว่ามัน มือคนกับบ่เทียงบ่ได้มือสั่น ไปใส่แล้ว
ไปแล้ว
ดึง <laughs> ปลอมหน่อย
โอ้
เห็นบ่ค่อยชัดปานใด ทางใดสิได้ดึงก่อนกัน <laughs> ทางนั้นก็ตอด <laughs> ปาดตอดครับ ได้ละเอาแม่เอาแม่ อึบโอ้ยคือตัวน้อยแต่อึบแห้ง ไหนดูสิ นี่ครับได้แต่ปากกาครับมัน อันนี้อันนี้ที่ทีมงานไปเอาใส่หม่องครับ ใส่หม่องหรือซื้อแหวะ
โอ้ยบ่ตายนี่ล่ะ
ก็ตายไปลงน้ำรถ ปลาขาว
นี่เอามาใส่มันมีไหมหมูมันอยู่ที่สองตัวก็ได้
ตรงงามอยู่
เออเอาใส่คู่แม่นั่น
โอ้มันมีอยู่มันมีหมู่อยู่ว่าซั่น
น่ะรถ
เดี๋ยว ทายเอาเอาป่าถือไว้
โอ้ยคืองามแต่ว่า
ว่าถือเรียกบ่สะดุ้ง
โอ้ยยกบ่ได้
บ่ถึก
หนักแค่
ว่ามันสิไข่ตาย
นี่แต่สิเอาหมูมันมาใส่
เอามันถืออยู่ได้ล่ะคันซ้ำนี่แม่นปลาแม่นั่นแม่ปลาอยู่หั่นแม่
โอ้ยคือบอกมันใส่น้ำแข็งตายแข็งเกเรแล้ว
เออตายแล้ว เออตายน้ำกันใส่นี่ละ
เอาไปใส่อีกวะ
พอได้กินแรงแล้วครับมื้อนี้
เอาไปใส่อีกว่าน้ำแข็ง
แต่ว่าสิหาต่อซะก่อน หาอีกซะก่อน
มันก็หลายเติบอยู่เด้
ว่าเป็นหาต่อหาป่าต่อ <laughs> กำลังสิกำลังสิได้เวลากินข้าวเที่ยงครับ ปิ้งปลา
เสียบพี่ว่าดีบ่ให้รถ
เสียบทางเอาปะ
ปิ้งปลากินข้าวปลา
เสียบทาง เออ
ปลาที่ได้มื้อนี้ล่ะครับ
จกง่ายว่าล่ะดิ
ปิ้งแล้วก็กินกับแจ่วเนาะ แซ่บ
บ่อิ่ม
กำลังแห้งครับใกล้สิสุกแล้ว
หิวข้าวแห้งพันนี้จะแซ่บ
อืม
น่ะเออ
เอาหมวกมา พี่ไข่
ก็ย่างย่องย่องย่องลงมาโลดแล้ว
ปุ่น ย่างเอา
ย่างลัด
เอาหมวกไปเฮียใส่ละพ่อใหญ่
จ้ะกำลังเหลืองครับ อันนั้นหางใหม่แล้ว <laughs> จักหน่อยก็ได้กิน
ไฟแรง ไฟแรงโอ้ยไหม้แนวขีบเบิดแล้วบัดนี้
กินขี้ไส้เนาะ
กินข้าวเที่ยงแล้วครับ
ธรรมศาสตร์ค่ะธรรมศาสตร์หน่อไม้
ต้มหน่อไม้เบิ่งผ้าเขา มากินข้าวเที่ยงนำกันครับ
ปลาหาได้คือว่าขี่ขมปิ้นๆก็ใส่ใช่ป่ะ
ผมมีเลย เขียน
แต่มันย่อยออกกระดำปื้อๆ
กำลังอยากกินข้าวเที่ยงแล้วครับก็มาลุ้นต่อใน รอบบ่ายเนาะ ว่าสิมาหรือบ่มาตอนนี้ ทีมงานอีกสองคนไปตึกแหครับ แยกกันไปสองสองทาง ซุมหนึ่งมาซิดเบ็ดเนาะ แล้วก็อีกสองคนหนึ่งไปตึกแหครับแต่ว่าหัง บ่ได้บ่ได้เอากล้องไปถ่าย ไปถ่ายบรรยากาศตึกแหมาให้เบิ่ง เดี๋ยวถ้าถ้าช่วงใดมาใกล้ๆกันก็สิ ก็สิไปถ่ายมาให้เบิ่งนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ถ้าถ้าผู้ตึกแหมาครับ อีกจัก ประมาณสองชั่วโมงก็เดินทางกลับ จื้อ กินแล้วครับ อืม ปากกาหน่อยครับ เออ ปากกาหน่อยคือเก่าครับ ตัวน้อยๆ
บ่เป็นพะนะ มองบ่เป็นท่าว่าซั่น
ชึบ
ได้ปลานี่ปะ
เบิ่งดู ผลงานเซียนไฟ คือใส่นอปลาบาดนี้ บักหอยกิบกี นี่ปลาน้อยตัวหนึ่ง ใส่ละ โอ้เนี่ย
สองสามตัว
มันก็สิถือขาวอากลากจักบาทเราคือสิคัก
ว่าหลายตัวอยู่สี่ตัวคุณต้นนั้น
ครับผมก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ บรรยากาศ แม่น้ำที่มาซิดเบ็ดนะครับนอกข้างหลัง นี่ครับ แม่น้ำใหญ่ครับ ครับเดี๋ยวไป พ้อกันกับทีมมันตะตึกแหเนาะ แล้วก็ไปเบิ่งว่าปลาสิได้หลายหรือบ่ได้หลายนะครับเนาะไปครับ
อืม
ฮอดบ้านแล้วครับบัดนี้ มาเบิ่งผลงานมื้อนี้ อันนี้ปลาอีหยังนี่ในในถุงเขียวนี่ ปลาเบ็ดนรด
จ้ะปากกาน่ะ
<coughs> ได้หลายบ่ครับหลายบ่พี่น้อง ได้ปลากดนำตัวหนึ่งตัวบักใหญ่ นี่ ปลากดใหญ่ตัวหนึ่งครับ พอได้กินอยู่พอได้กินอยู่พอได้กินแลงอยู่
อืม
อันนี้ของหมู่ตึกแห
ปลาเบ็ดเพิ่นก็มามีต้น
อันนี้ปลาเบ็ด ปลาเบ็ดใส่กระติกไว้ ใส่ปากกาปลาสูตร อันใส่ของนรด
อยู่ในถุงนั่นละล่ะ
โอ้นั่นเด้เนาะ
อืม
อันนี้ของนรดได้ปากกาใหญ่ตัวหนึ่ง
ได้แต่ปลากา
อืมปากกา พุ่นแล้ว ปลาเบ็ดเพิ่นได้ครับเนี่ย
เบิดแล้ว
อืม
ลูกน้อยสอง
ครับขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามเนาะเข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็ เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้โฮมฮัก Channel นะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าว่าสิไปเฮ็ดอิหยังให้พี่น้อง เบิ่ง ก็คอยติดตามนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ